โรงเรียนเทศบาลวัดปากน้ำ ผู้เรียนพัฒนาความรู้และทักษะผ่านภูมิปัญญา และทรัพยากรในท้องถิ่น โรงเรียนร่วมมือกับเครือข่ายผู้ปกครอง กรรมการสถานศึกษา กรรมการวัด ผู้นำชุมชน ปราชญ์ชาวบ้าน เข้ามามีส่วนร่วมในการพัฒนามาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษา โดยนำบริบททางสังคม ภูมิปัญญาและทรัพยากรในท้องถิ่น ซึ่งบริเวณที่ตั้งของโรงเรียน ตั้งอยู่บริเวณปากน้ำ ทำให้มีแหล่งเรียนรู้ที่สำคัญ เช่น ศูนย์การเรียนรู้ป่าชายเลน ชายหาด และวิถีชาวประมงพื้นบ้าน โรงเรียนจึงได้นำภูมิปัญญาและทรัพยากรในท้องถิ่นดังกล่าว เข้ามากำหนดเป็นมาตรฐานการศึกษา และนำไปสู่การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ การเชิญปราชญ์ชาวบ้านมาร่วมสอนในเรื่องทักษะชีวิต และให้ชุมชนมีส่วนร่วมในการจัดการศึกษา เน้นการใช้ทรัพยากรในชุมชนเป็นตัวขับเคลื่อน